สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับ วันนี้ก็เกิดปัญหากับเครื่องซักผ้าของเรานะครับ ก็คือ ปัญหาของมันคือน้ำกดเข้าไปปกติซักได้ปกติ แต่เมื่อมันซักเสร็จแล้วมันต้องปล่อยน้ำใช่ไหมทีเนี้ยน้ำมันไม่ออก แต่มันไม่ได้ขึ้น error อะไรนะ มันแค่หยุดเดินเวลามันไม่เดิน เหมือนแรงดึงมอเตอร์ที่มันดึงวาล์วเปิดปิดอะ มันคงไม่ทำงาน ซึ่งเครื่องตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยมันก็ น่าจะเกือบ10 20 ปีได้แล้วมั้งครับ ประมาณนะโดยประมาณเพราะจำไม่ได้แล้ว ซัมซุงรุ่นนี้นานมากแล้ว แล้ว ทีเนี้ยก็เลยไปดูมันก็เลยเกิดปัญหานั้นจริงคือหมายความว่ามอเตอร์เดนน้ำมันเสีย ก็คือด้วยความที่อายุมันไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะ ตั้งแต่ซื้อมามอเตอร์เดนน้ำไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ นั่นแหละก็เลยเราก็เลยต้องไปซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยน เดี๋ยวเราไปดูหน้าตามเป็นไงวิธีแกะแกะยังไงเนาะตอนนี้มันคว่ำมาแล้วแล้วเราแกะแล้วเราไปซื้อที่ตัวอย่างเอาตัวอย่างไปซื้อนะรุ่นเนี้ยนะเดี๋ยวพาไปดู ก็คือตัวเนี้ยเราซื้อที่อมรนะนี่ นี่ฮะ มอเตอร์เดนน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นี่ อันนี้มันคือท่อต่อข้างบนที่ปล่อยน้ำทิ้งเนาะมอเตอร์เดนน้ำมันอยู่ตรงช่วงนี้ ช่วงที่นิ้วชี้อยู่เนี่ย อันนี้มันถอดออกไปแล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวเราพาไปดูว่ามอเตอร์มันเป็นไงกับรุ่นใหม่รุ่นเก่านะ ซึ่งตอนหลังเนี่ย มันทำมาใหม่แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูรุ่นเก่าเป็นไงรุ่นใหม่เป็นไงเนาะแล้วก็สายพานตัวเนี้ยมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว มันเริ่มแบบมีขุยๆขาดก็เลยเปลี่ยนสายพานใหม่นะ ซึ่งตอนเนี้ยเท่าที่ดูเนี่ยคือว่าไปซื้อของที่อมรนะ อะไหล่พวกนี้ยังมีอยู่เลยนะ มอเตอร์ สายพานไอตัวถังข้างในเนาะไอพวกอุปกรณ์อะไหล่ยังมีหมดเลยนะ บอร์ดเบิร์ดของรุ่นพวกนี้ยังมีอยู่เลยนะ ถ้าใครจะซ่อมเองหรืออะไรเงี้ยลองไปดูที่อมรก็ได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีทุกสาขาลองโทรไปเช็คสอบถามก่อนก็ได้ว่าสาขานี้มีไหมสาขานั้นมีไหมอะไรเงี้ยเนาะอันนี้เบื้องต้นคือเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเป็นประมาณนี้ อาการมันคือประมาณนี้คือน้ำมันไม่ไหลออกพูดง่ายๆมันจะมีสวิตช์วาล์วเปิดดึงชักเนี่ยตัวเนี้ยมันจะดึงชักยักวาล์วออกเนี่ย มันเสียมอเตอร์มันเสีย นะไปเดี๋ยวเราพาไปดูมอเตอร์ก่อนว่าหน้าตาเป็นไง แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาใส่กลับคืนที่พร้อมกับสายพานแล้วอาการนี้หายไหม ถ้าอาการนี้หายก็คือจบแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะได้รู้ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นช่างนะ ก็เป็นช่างธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละก็คือเหมือนแบบว่า อะไรเสียก็อยากซ่อมเองเป็นงาน DIY เนาะเราก็เลยแบบอันเนี้ยซ่อมเองก็เลยอยากลองรู้ว่าถ้าเราทำได้ ง่ายๆขนาดนี้คนอื่นก็คงจะทำได้แหละเพราะดูแล้วมันไม่มีอะไรมากเลยไปเดี๋ยวเราไปดูมอเตอร์เดนน้ำตัวใหม่ตัวเก่าแล้วเดี๋ยวเราเอามาตัดเอามาใส่ประกอบเข้าเหมือนเดิมกันแล้วกัน ไป เราก็ซื้อมอเตอร์มาแล้วมอเตอร์ก็คืออันนี้สายพานอันนี้มอเตอร์อันนี้คือมากับเครื่องตั้งแต่สมัยซื้อเครื่องเลยไม่เคยเปลี่ยนเลยทั้งคู่นะแล้วก็อันนี้ของใหม่เนี่ยตัวใหม่มันทำมาใหม่ปิดฝาครอบอะไรดีเลยอันนี้ของเก่าเป็นเปลือยๆเนาะอันนี้ของใหม่ปิดฝาครอบอะไรแบบเป็นพลาสติกอย่างดีเลย นะแล้วก็สายพานเส้นใหม่เส้นหนึ่งเนาะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนกันไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนว่าใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วมันจะใช้งานได้เหมือนเดิมไหม
ราคาเท่าไหร่สายพานหมด
ไป ตอนนี้อันนี้200กว่าบาท260กว่าบาทไม่เกิน300ตีไว้สายพานก็70บาทนะสองรายการนี้ก็ประมาณเบ็ดเสร็จรวมกันแล้วเนี่ยไม่เกิน400คุณก็ซ่อมเองได้เลยแต่ถ้าเกิดมีช่างทำก็มีค่าแรงเนาะอันนี้เราไม่มีค่าแรง เราก็ทำเองซื้อเองมาทำเองเนาะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันใส่กลับเข้าไปคืนยังไงเนาะวิธีใส่สายพานนะเราก็ใส่จากข้างล่างก่อนนะเนี่ยอันนี้คือข้างล่างนะเนี่ยฮะใส่แล้วทีเนี้ยมันจะยืดคล้องอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นไหม เราก็จะเห็นหลักการช่างมันทำไงไหมเราก็จะเอาเนี่ยไขควงอย่างเงี้ยนะ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วหมุนไป เข้าใจไหม หมุนเข้าไปอย่างงี้หมุนวนไปอย่างงี้มันก็จะเข้าไปในร่องมันนะเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้มือมีข้างเดียว นี่เห็นไหมแค่นี้เลย จบแล้วเข้าใจป่ะใส่สายพานแบบนี้
ไม่เคยแคป
ไม่ยากไม่ยากใครก็ทำได้เนาะ
แต่ไม่มีแรงก็หมุนไม่ได้ใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่มีมือเมื่อกี้ไม่มีมือเราไม่มีมือ โอเคเราก็กลับมาที่เดิมตอนนี้นะอันนี้ก็เราก็เอาลูกยาง แกะล้างทำความสะอาด นะลูกยางเนี่ยมันอยู่ข้างในตรงเนี้ยเห็นไหมก็ถ้าแกะล้างทำความสะอาดก่อนนะเพราะว่า มันเป็นคราบของพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ แฟตพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็ใส่เข้าไปเพราะมันเป็นยางอุดกันน้ำเวลามันปล่อยน้ำเปิดน้ำนี่แหละ โอเค อ่ะและเนี่ยก็คือตัวล็อกมันอยู่อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ ตัวล็อกอันนี้เข้าไปอย่างนี้ ไอตัวเนี้ยมันจะมีเงี้ยงตรงเนี้ยนะเราก็ใส่เข้าไปในรูนี้ แบบนี้ เนี่ยมันก็ใส่เข้าไปตามของเดิมมันตำแหน่งเดิมแล้วเราก็ขันน็อตเข้าไปนะ เราจะทำการขันน็อตเข้าไปกัน โอเคนะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว ก็คือเราก็ถอดไอ้ตัวนี้ออกมาใช่ไหม เราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะ ตัวนี้ก็คือปลั๊กของตัวนี้เป็นตัวควบคุมมอเตอร์นี้ ส่วนสายนี้ที่บอกก็ใส่อันนี้แล้ว เดี๋ยวเวลานั่นปุ๊บมอเตอร์ก็จะดึงกลับอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาใส่น้ำแล้วเปิดเครื่องดูก่อน เดี๋ยวเราค่อยประกอบอย่างอื่นสายพานเราก็เปลี่ยนแล้วนะ เอาเส้นใหม่ใส่ไป อันของเดิมมันก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้ว มันยังไม่เคยเปลี่ยนสายพาน แต่มันก็ไม่ขาด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรายกตู้ขึ้นมาแล้วลองดูแล้วค่อยปิดฝาหลังตรงนี้เนาะ แล้วก็ปิดฝาท้ายกันหนูเนาะ แค่นี้ไป เดี๋ยวเราลองเปิด น้ำใส่เข้าเครื่องดูก่อน แล้วเราก็ปล่อยน้ำดูว่าใช่ไหม ถ้ามันได้ก็ชัวร์เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เอาน้ำใส่เข้าไปเพื่อทดสอบนะ ว่ามันตอนนี้มันไม่ปล่อยน้ำเนาะ เดี๋ยวเราติดตัวเดนน้ำใหม่แล้ว เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำดูโดยการปลดคำสั่งปั่นเนาะ ดูว่ามันจะปล่อยน้ำหรือเปล่าเนาะ เริ่มเลย ผ่านไหมเฮ้ย ออกมาแล้วนี่ไง น้ำดำเมี่ยมเลย เห็นไหมปล่อยแล้วนะ แสดงว่าตัวเดนน้ำมันเสียนะ เนี่ยเห็นไหม นี่ให้ดูใกล้ๆเนี่ยมันปล่อยแล้วนะ ตอนแรกมันไม่ปล่อยเลยใช่ไหมแม่
อืมไม่ออกเลย
ตอนแรกมันไม่ออกเลยเนาะ มันแต่ว่าตัวนี้มันไม่ขึ้น error
จากท่อดิไปจากท่อน้ำมันไหล
นี่เนี่ยไปท่อน้ำไหลไปนู่นเลย อันนี้คือตอนแรกมันไม่ได้ขึ้น error แต่มันแค่หมดเวลา เหมือนมันตั้งค้างที่เวลาอย่างเดียวนะ
มันค้าง
ก็คือตัวเดนน้ำมันเสียนะ ตอนนี้ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยปล่อยน้ำแต่นี่เราไม่ได้ใส่น้ำเต็มถังนะ ใส่แค่นิดเดียวยังปล่อยน้ำเยอะขนาดนี้เลย โอเคนะ อาการนี้คือตัวเดนน้ำมันไม่ทำงานนะ มันก็จะไม่ปล่อยน้ำอ่ะในถังอ่ะ เวลาเรามีน้ำในถังอ่ะ มันก็คือซักปกติแหละ น้ำเข้าได้อ่ะ แต่ออกไม่ได้แค่นั้นเองเนาะ นะคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรเลยก็ แต่ว่าตัวเดนน้ำอย่างเดียวก็ 260 กว่าบาทนะ ที่อมรหรือว่าร้านขายออนไลน์เนาะ เราก็เอารุ่นไปเทียมเนาะ มันมีทั้งแล้วแต่ยี่ห้อยี่ห้อใครยี่ห้อมันนะ อันนี้ก็ไม่มีละเกลี้ยงหมดละ อันนี้ก็ถือว่า เราก็ลดคอร์สค่าใช้จ่าย DIY ทำกันเอาเองได้นะ เนี่ยผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ เพราะมันไม่ได้มีอะไรเลย แค่ซื้อมาเปลี่ยนก็จบเลย แล้วก็เสียบปลั๊กกลับไปตามเดิมเนาะ อันนี้ก็จะประหยัดตังค่าแรงค่าอะไร เราก็ได้ศึกษาข้อมูลใหม่ด้วย ไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้เราด้วยนะ ฝากแชร์กันเยอะๆนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ไปแล้ว ซ่อมเองได้นะ ทำเองได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นช่างก็ทำกันเองได้ ไปแล้ว บ๊ายบาย